เขาคงจะคับแค้นใจมานาน แต่เคยมีพ่อแม่เขาเคยพูดให้ผมฟังนะครับ ว่ามีคนแปลกก่อนน่าจะเกิดเหตุจะมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน เดี๋ยวผมต้องกลับไปหาพ่อแม่เขาอีกทีนึงครับเพราะเราคุยกันตลอด กับแม่ชมพู่แต่มันต้องเป็นความจริงทุกอย่าง
มาสัมภาษณ์สื่อผมเองอ่ะผมเวลาผมพูดอะไรออกไปแหละผมไม่ทันได้คิดหรอกว่าเขาจะมีการจับเท็จจับคำพูดน่ะคือพูดออกไปแล้วคือพูดออกจากใจอ่ะ ไม่ได้มีการว่าต้องฉันต้องระวังคำพูดนะฉันพูดออกอะไรอะไรออกไปเนี่ยฉันต้องย้อนกลับมาดูนะต้องดูผมต้องย้อนกลับมาดูนะวันนั้นพูดอะไรไปบ้างผมไม่มีการไปย้อนดูครับคือพูดออกไปเลย ครับพูดตรงถามตรงตอบตรงเลยครับไม่ต้องมาบิดพลิ้วไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ อย่างนั้นไม่ใช่ผม ไม่ต้องมาบิดพลิ้วไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
อะไรก็ไม่ได้นะเหมือน เขาช่างพูดช่างจาค่ะ คือ
ขอบคุณสายการบินมรสุมแอร์ไลน์ที่เครื่องจะส่ายแต่คุณไม่ตายเพียงลำพัง
ขอบคุณพัดลมยี่ห้อฮอริเคนลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเปิดคิ้วเตลิดหนังหัวกระจายมิตรหายเกลี้ยงกระ